เมื่อ sunka ไปประกวดคอสเพลย์แต่ลืมเอาคอนแทคเลนส์มา ตายแล้วสีตาไม่เหมือนตัวละครตามต้นฉบับแบบนี้กรรมการจะหักคะแนนไหมเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ sunka มาประกวดคอสเพลย์ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก่อนถึงวันงาน sunka ก็ตั้งใจวางแผนการแสดงตั้งใจตัด sound เสียงมากๆ ด้วยความที่ว่ารอบนี้มีเวลาเตรียมตัวน้อยสุดๆ เพราะ sunka เพิ่งผ่านงานรับน้องที่มหาลัยมาทำให้รอบนี้ sunka รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แต่พอลองสังเกตดูตัวเองดีๆ เฮ้ย เราไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นี่นา ไปรื้อหาในกระเป๋าก็คือไม่มีแล้ว โชคยังดีที่งานจัดในห้าง sunka ก็เลยสามารถไปซื้อคอนแทคเลนส์ที่ร้าน EVEANDBOY ได้ พยายามหารุ่นที่ดูสีเหลืองชัดที่สุด
โอ้ยยังไม่ทันประกวดก็เสียเงินไปแล้ว 149 บาท
รอบนี้เราต้องทำให้เต็มที่นะ เอาให้มงให้ได้เลย แต่เอ๊ะ พอใส่ออกมาทำไมมันดูไม่ต่างจากเดิมเลยอะอย่างว่าแหละมันคือคอนแทคเลนส์ปกติไม่ใช่คอนแทคเลนส์คอสเพลย์อะโอ้ยจะทำยังไงดีเนี่ย หวังว่าแว่นตาจะช่วยบดบังไม่ให้คณะกรรมการเห็นนะคะ แต่พอสักพักงานเริ่ม ในระหว่างนั้น sunka กำลังฝึกซ้อมการแสดงอยู่หลังเวที พิธีกรเริ่มประกาศแนะนำบูธร้านค้าภายในงาน เอามันมีร้านคอสเพลย์มาด้วยนี่นา sunka ก็นึกว่าเป็นงานเกมจะไม่มีสินค้าคอสเพลย์ซะอีก โอ้ยตายแล้วแล้วฉันเดินรอบห้างเพื่อที่จะหาคอนแทคเลนส์ไปเพื่ออะไรในเมื่อร้านอยู่ข้างๆนี้เอง รอบนี้จ่ายไป 200 ได้คอนแทคเลนส์ลายปี สีเหลืองชัดกว่าเดิมอีก <laughs> เสียดายเงินอะแต่ถ้าแลกกับไม่ให้ถูกหักคะแนนในการประกวดก็ถือว่าโอเคอยู่ ก่อนขึ้นประกวด sunka ก็ได้แวะมาอุดหนุนผลงานคอสเพลย์จุ่มกาชาของพี่ชามี่สักหน่อย นานๆทีจะได้เจอกัน รอบนี้มาในฐานะกรรมการกับผู้เข้าประกวด และ sunka ก็แวะมาจุ่มกาชาจับไข่อุดหนุนผลงานของพี่เรียว ในระหว่างนั้นผู้เข้าประกวดแต่ละทีมก็แอบซุ่มซ้อมกันหลังเวทีกันใหญ่เลยค่ะทุกคน และเมื่อถึงคิวที่ sunka จะต้องขึ้นแสดงบอกเลยว่าในใจคือตื่นเต้นมากๆ แต่เราก็ต้องทำเต็มที่ และในที่สุดก็ถึงช่วงเวลาประกาศผล sunka ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครอบครอง ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆ คนด้วยนะคะ เวทีหน้าทุกคนอยากให้ sunka มาใน character ของตัวละครอะไร ไปประกวดที่ไหน คอมเมนต์มาบอกได้นะ